สวัสดีครับวันนี้ขัะนนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาพยามตําบลเกาะพยามอําเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศที่วัดเกาะพยามนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ทางเข้าวัดแล้วนะครับก็จากท่าเรือมาที่นี่ประมาณสักร้อยห้าสิบ ถึงสองรอยเมตรนะครับก็จะถึงวัดนะครับที่เป็นด้านที่ใต้ของวัดนะครับทางเข้าจะอยู่ดางด้านที่ใต้นะครับตรงนี้จะเป็นศาลพ่อตาหินขานราววัดนี้อยู่ติดชายทะเลนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับว่า,าวัดแห่งนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงนี้ลมแรงมากนะครับคลื่นลมแรงมากนะครับน้ำทะเลท่วมมาถึงนี้เดี๋ยวเราไปดูดีว่าวัดแห่งนี้เปยังไงบ้างน,นะครับมันจะเป็นถนนเล็กๆนะครับผ่านเรียบชายทะเลตรงนี้นะครับเราเข้ามาในเขตบริเวณวัดแล้ว ทางด้านขวามือมันจะเป็นทะเลนะคะทับติดทะเลแต่เขาการไหวการกันเลยสั้็นก็ด้านสายมือจะเป็นกุฏินะครับด้านเหนือจะเป็นด้านกุฏินะครับ วันนี้ก็จะมีพื้นที่กวางบัะจะเป็นของเส้นทางหลบภยัยในวัดก็จะมีเตือนเป็นจุดๆนะครับี่จะเป็นกุฏินะครับกุฏิตอไม้บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับที่ตรงจุดนี้นั่เป็นติช้ทะเลเดียวลวงพ่อเฉช้ทะเล ชายทะเลแป๊บนี่เป็นชายทะเลแล้วนะครับก็ขอว่าสร้างกั้นคลื่นไว้นะครับนี่เป็นตีชายทะเลที่ยื่นออกไปข้างหน้าที่เราเห็นตรงจุดนั้นก็จะเป็นทางไปอุบโบสถตรางทะเลนะครับ เพ่องปะท์กลางทะเลนะครับก็จะยื่นออกไปจากฝั่งประมาณร้อยห้าสิบหกสิบเมตรนะครับประมาณนั้นคลื่นแรงมากนะครับที่ใช้ทะเลแล้วคลื่นแรงมากนะครับเป็นบริเวณก็อย่าเป็นเขตของวัดนะครับตรงจุดนี้จะมีที่นั่งสามารถที่ มาชมบรรยากาศริมทะเลได้มาอาบน้ำช่วงตอนเย็นได้นะครับช่วงน้ำลดนะครับน้ำจะจะลดช่วงตอนเย็นแล้วก็จะขึ้นมาช่วงสายๆประมาณเก้าโมงกว่าสิบโมงครับตอนนี้เราเข้ามาที่บริเวณวัดแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีเป็นพระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวเราหาโอกาสค่อยขึ้นไปเลยให้ไปดูบรรยากาศตรงข้างหน้าของวัดก่อนตรงนี้เป็นศาลาปฏิบัติธรรม ะเป็นสาราปฏิบัติธรรมครับเดี๋ยวจะให้ดูเป็นจุดๆแค่นั้นนะครับผมไม่ได้ดูแบบทุกซอกทุกมุมนะครับให้ดูเป็นบางจุดนะครับ อันเอาเองนี่เป็นปราวังของวัดสอนะ่องฟังนะตัวจากฟักงเข้าไปประมาณ2องร้เมตรจุดนี้นเราก็ไปดูมาแล้วทุนนี้เราเข้ามาในบริเวณวังตรงนี้จะเป็นองหลูหลวงปู่ทวดอีกครับ ที่ทถวนี้ก็จะเป็นบริวเวณวัดอยู่บริเวณวัดก็กว้างขางเมืองกันะครับทวนี้จะมีนอ้นนองเดียมันจะมีมีตาดอยู่ตรงนี้ด้วยมันก็จะมีผานไป เลอยู่ตรงนี้หนงคับตรงนี้ถ้านำขึ้นก็สามารถจะเล่นน้ำได้แต่ถ้าน้ำาดก็จะเห็นเป็นโดหินให้ดูบรรยากาศไปบางช่วงเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนก่อนขึ้นไปนดูเป็นจุดๆดครับน,นี้เป็นศาลาของหองชันนะครับ เดี๋ยวเราไม่ขึ้นไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างหลังนะครับดูบมรยากาศข้างหลังอีกนิดหน่อยนะครับตรงนี้จะมีิลงลมีนกเหือกด้วยนะครับนกเหือกธรรมชาติก็จะเชื่องมากะครับอยู่แถวบริเวณวัดนี้ก็มีนี่เป็นบริเวณด้านบนนะครับจะมีกุฏิ ไหลหลังนะครับมีกุฏิเล็กๆไหลหลังนะครับก็มีกุฏิเล็กอยู่ไหลหลังครับ ด้านขวามือมันจะมีเป็นห้องน้ําที่เป็นห้องน้ําใหม่แล้วก็ห้องน้ําเก่าี่ตรงนั้นนะครับพื้นที่กว้างน,นะครักว้างกว้างด้านบนนี้ก็จะเป็นป่านครับ เป็นป่าใหญ่อยู่นะครับบนกุฏิแล้วก็ตรงพระใหญ่นะครับเมื่อกี้ที่เรามองขึ้นไปนะครับเราไม่ได้ขึ้นไปทางข้างหน้านะคจะให้ไปดูข้างหลังมจะมีเ่เราอยู่ด้านหลังพระใหญ่นี่ก็จะเป็นป่าทั้งหมดนะครับเป็นที่ของวันนี้ครับ ที่วัดทั้งหมดนะครับที่กว้างัเขาก็อนุรักษ์เป็นปา่าต้นไม้ใหญ่ๆอยู่นะครับการที่จะมาที่เกาะนี้ก็จะมีเรือเข้ามาส,สปีดบอทอยู่ก็ราคาเขาว่าราคาประมาณสามร้อยบาทเราก็ไปร่วกันแต่ตอนที่มาก็นั่งเรือนีมาเขาจะเป็นเรือขนส่งสินค้าก็ราคาถ้าเป็น ทั่วไปนั่นจะประมาณสองร้อยกว่านี่แหละก็เด็กประมาณร้อยหนึ่งน่าจะประมาณนั้นเนาะกะไม่ได้จําไม่ได้แล้วก็มาไม่อยากจะไปที่ท่าเรือไนแขกแล้วก็ท่าเรือสุนีบอดก็ได้ประมาณนี้เป็นประมาณนี้ที่ที่ของวัดทำาวุตรเป็นที่สน,นกันด้านโน้นจะมีห้องน้ำนะซี่เขาจัดปฏิบัติธรรมอยู่ครับ สามารถที่จะมาการเต้นอลไรตรงนี้ครับแต่ช่วงนี้วันสองวันลมจะแรงนะมืนเป็นลมลมแรงมากสภาพอากาศก็ร่มดึงอยู่แต่ลมแรงมากอยู่ใชายทะเลก็ปอะมาเนี่นะครับให้ดูขณะนี้เราจะไปเที่ยวชมอุโบสถกลางทะเลนะครับ ที่เกาพยายามอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับบกสนนี้ตั้งอยู่กลางทะเลนะครับยื่นออกไปประมาณ150เมตรนะครับจากชายฝั่งตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปชมนะครับกาจะไปชมบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้าง น,นี่จะเป็นท่าเรือนะครับท่าเรือก็อพยายามับจะมีเรือกลับไปที่ฝั่งนะครับตีนนี้จะมีใช้หาดอยู่นะครับ,นนม,รรบมีใช้หาดโดยรอบนะครับ น,นี้เรามาถึงอุโบสถแล้วนะครับเลยเอาไปจะเป็นรูปปั้นของกรมหลวงชมพรนะครับแล้วมาดูบรรยากาศที่อุโบสถนี้ก่อนน,นี่เป็นอุโบสถกลางทะเลนะครับนี่เป็นภายในอุโบสถ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระกันก่อนครับครับตอนนี้เรากรับพระเสร็จแล้วนะคะรับมาชมบรรยากาศข้างนอกนะครับเป็นวัวสดกาลางทะเลจริงๆนะครับน,นี้จะเป็นท่าเรือเกาะพยัมนนะ 情况。 ตอนเช้าบรรยากาศน่าจะดีกว่านี้นะครับเรมามใบสามนะครับตอนนี้นชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับประมาณนี้ตอนนี้จะเป็นเราประคุณน,นะครับก็ชมบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้ก็นะ